นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่ายุกยิกอย่ายุกยิก ดูข้าวหกหมดเลย อืม จิกลูกตัวเองนางนี่นี่ เอาเอาเอา มันเป็นอะไร ละเมอว่าจิกลูกตัวเองเอา มึงจะเอาเอา เอาเอา ลูกแกนะนั่นน่ะ มันจะไล่ลูกมันออกมันจะ ออกไข่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย ฮะ มันต่ำหน้าต่ำหลัง ขาวอ่ะกิน อีนี่ อืมสั่งอ่ะอีต่อต่อน้อย อ่าสู เปิด จูโคอยู่หันเลย เวลามันคอนะ สั้นแค่นั้นอะ เวลามันยืดคอยาวใช่ ตีกันให้อย่างสู อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม เอา เอาอยู่ๆก็ อยู่ๆก็จิกหัว นางนี่ โอ้ตายแล้ว เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมัน ไก่บ้าหรือไง จิกลูกตัวเองอ่ะมันไก่บ้าไง อืม อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว อีโหดเนี่ยเรียกอีโหด ไม่มีแนวตั้งโทรศัพท์ ไม่ตีกันได้ไหมพวกแก แค่ไม่ได้กินวันหนึ่งนี่นะอุ้ยนางอีนางนั่นมันเป็นไรวะวันนี้มันตีลูกมันใหญ่เลย อุ้ย งงกับชีวิตแกนะเนี่ย นะสองตัว มา แม่งไม่เลี้ยงเหรอ เดี๋ยวนะไปหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนเถอะ พี่ถูก นั่งไปหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน ไม่รู้ว่าไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้ หิวข้าวอ่ะแป๊บหนึ่ง เอ้ย ก็ได้สองตัวไปตาลี่ต้นแท้ จิกลูกตัวเองมันเคยพบเคยเห็นอีเวนนี่ นั่นนั่น เกิดอะไรขึ้นกับมันนะฮะ ไอ้จิกลูกตัวเอง โอ้แรงตำหนักกำลัง ท่าทางจะหิวจัด เมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่บ้าน อะไรบินเข้าปาก แมลงเหรอ สวัสดีสี่ท่านค่ะ ให้อาหารไก่ เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน เอาเอาเอา จะตีกันทำไมวะมันจะจิกกันทำไม กินด้วยกันดีๆมันจะเป็นอะไรไป อุ้ยมันไล่ลูกมันอะ ลูกมันยังไม่โตเท่าไหร่เลยมันจะไล่ลูกมันจะหย่าลูกมันแล้วเหรอโอ้ ตายแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว โหดจังเลย ไม่ มันโหดอย่างเงี้ย อีนี่ เออ มันยังไม่โตเท่าไรเลยล่ะ แล้วแกจะอยู่ยังไงทีนี้ ฮะ สองตัว แม่แกเขาไม่เอาอะ มันต้องโตกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันถึงจะหย่าลูกมัน อืม อะไรวะ เอา ๆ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  สูสิตีกันเฮ็ดหยังสู อืม นี่สองตัวนี้ กิน กินอิ่ม ๆ กินให้อิ่ม ๆ จะได้โตเร็ว ๆ แม่แกไล่จิกแล้ว แม่ไม่ให้เดินตามแล้วว่ะ อีแม่ซั่ว มันไล่จิกชาวบ้านชาวช่องเขาไปหมดเลย ที่ ทีหลังแกไม่ต้องมานะอีนี่ เอ๊ก ๆ หน่อยเร็ว เธอ เอ๊ก ๆ หน่อย เอาเร็ว สารเสก สองตัวนี้อยากจับมันจังเลย เนี่ยอีสองตัวนี้อยากจับ แม่มันเริ่มจะทิ้งแล้ว แม่มันเริ่มจะทิ้งแล้ววะ ตัวแค่นี้มันทิ้งแล้วเหรอ มันจะ ลูกมันจะอยู่ยังไงทีนี้ มาให้ไก่อีกทีนึง มึงจะจิกเด็กน้อยสู สูบ่มีจรรยาบรรณเลยเหรอ มาไล่จิกเด็กเนี่ยฮะ มันอะไร กันนักกันหนา อืม มีหัวซุกหัวซุนเลยว่ะ เอาไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ เอาไม่กินข้าวเปลือกไอ้ข้าวข้าวสวย ไม่กินแต่ข้าวสาร อะไร ทุกวันนี้สงสารสองตัวนั้นน่ะ มันไม่เอาลูกมันแล้ววะ สงสารมัน ดูดิ นั่นน่ะ นี่คือนางแม่ นั่นคือนางลูก มันจิกลูกมันแล้วอะ แสดงว่ามันจะไม่เลี้ยงลูกมันแล้วใช่ไหม เอา ข้าวสวยไม่กินวะเออมันชอบกินข้าวสารเว้ย สู้ก็กินได้มันยังข้าวสารกูเบิดแล้ว นั่นคือข้าวนะเว้ย นั่นคือข้าวนะเว้ย มันก็อยากมาหาแม่มันนะ แต่แม่มันไม่เอามันแหละ ดูสิ แม่มันพยายามผลักไสไปแล้ว ตัวแค่นี้มึงก็เลี้ยงลูกมึงก่อนดิ เอา โหดนะมันนะโหดมากเลย วันก่อนแมวไล่กวดมันไม่น่าช่วยมันเลยนะมันนิสัยมันแบบนี้ บักโอก เอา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 หนีเสือปะจระเข้ไอ้จองตัวนี้ เอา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  เอาตายแล้ว ไปไหนก็ถูกจิก แกมานี่มาให้ฉันจับไหม ฉันจะได้เอามาเลี้ยงเลย ให้กินข้าวทุกวันมึงยังไม่ให้พวกกูจับเลยเนี่ย เสียข้าวไปเป็นกระสอบกระสอบแล้วนี่ พวกแกไม่คุ้นกับฉันเลยนะ อีตัวนี้มึงจะหล่อวันไหนวะเนี่ยฮะ เมื่อไหร่มึงจะหล่อ เป็นไก่ตัวผู้ที่ขี้เหร่มากเลยนะมึงเนี่ย หึ เป็นไก่ตัวผู้ที่ขี้เหร่มากเลย ฮะ มึงจะหล่อวันไหน ฮะ ดูหางเขาสิ มึงดูหางเขา นั่นน่ะเห็นไหม มึงไม่แบ่งปันความหล่อเขามามั่งเลย เออ ดู มา เห็นเขาหล่อไหม อุ้ยสงสารอีกสองตัวนั้น มึงจะรอดปากเกี่ยวปากกาไปได้ไหมเนี่ย ถ้าแม่มึงไม่เอามึงแล้วเนี่ย ฮะ ไอ้พวกพี่มันก็ไล่จิก ไปแล้วเหรอ กินให้เสร็จ กินให้เสร็จ กินให้อิ่มๆ กินให้อิ่มๆ นี่แก แกแบ่งความหล่อให้มันหน่อยได้ไหมนั่นน่ะ ฮะ มันจะหล่อกี่โมงแล้วนะ หึ จะหล่อกี่โมงถามจริง ไก่ตัวผู้นะเว้ย มันไม่ใช่ไก่ตัวเมีย เออ เนาะ หล่ออย่างแกนี่ใช่ไหม อย่างงี้เขาเรียกหล่อใช่ป่ะ อันนี้เขาเรียกหล่อ นางขาวหายไปไหนแล้ว มีสองตัวนั้น ตะลี่โตน โอ้ย แม่มันทิ่ม แม่มันทิ่มละสู มันจะมีลูกคอกใหม่แล้วเหรอฮะ ไม่มีหมาหนึ่งตัว เพราะแกมันมีหมามาตัวหนึ่ง มันมีหมาหนึ่งตัวนะเธอ